เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมทีมเวฟเฟอร์2และในวันนี้เราจะมาให้ เปิดสตูดิโอที่ผมถ่ายทำคลิป ทุกคลิปครับผม นี่จะเป็นหน้าต่างของห้องการถ่ายทำจะเปิดไว้เพื่อให้กลิ่นระบายไม่กลิ่นอับอยู่ในห้องครับผม นี่ครับเปิดไว้2บานเลย โอเค นี่ก็คือลูกบิดประตูพังแล้วครับผม มาล็อกไม่ได้ครับผม เปิดได้ยินเสียงดังแกะ โอเค เดี๋ยวเปิดไฟกันก่อนครับ มันหลอนมาก มีเสียงแบบนี้ขึ้นทุกอย่าง เอาละครับ ขอปิดประตูก่อน มันเป็นเรื่องส่วนตัวครับผม โอเค เรามาตัดทำความกับ รู้จักกับโทรทัศน์ที่ผมชอบเปิดกันครับผม เนี่ยผม เป็นโทรทัศน์รุ่นเก่าครับผม ใช้ได้ครับผม มีพระให้เสียบพระโทรทัศน์กับเครื่องเล่น DVD ครับผม นี่ครับผมเครื่องเล่น DVD ครับ และมีหนังครับผม อันนี้จะเป็น DVD อันนี้จะเป็น CVD อันนี้จะเป็น DVD ครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็น DVD ครับผมหนัง The Fast กับหนัง อะไรนี้ครับผม ไปซื้อมาที่ร้าน B2S หมดเลยครับผมพวกนี้ อันนี้จะเป็นรถบัสครับผมกับที่ใส่บัตรประชาชนครับผม มีโทรศัพท์เพื่อนเก่ากับลอตเตอรี่ที่หมดแล้ว มีคิกไคเดอร์ครับผม ไม่รู้ว่าจะเปิดได้กัน อันนี้จะเป็นพวก CVD ครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกครับผม ถ้าผมมีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะถ่ายคลิปมาครับผม อันนี้จะเป็นไอ้นู่นครับผมที่กดน้ำครับ อันนี้จะเป็นกล่องรถบังคับครับผม อันนี้จะเป็นโมเดลมังกรครับผมประกอบครับ อันนี้เป็นกวดสปอนเซอร์ผมแกะแล้ว อันนี้ เป็นเหรียญโยไควอสนี่ครับผม นี่ก็ไม่ อันนี้ก็เป็นที่เปิดครับ อันนี้ก็เป็นการสะสมของผมครับผม ก็คือกระป๋องครับผม ผมสะสมเอาไว้ อากาศครับผม นี่ก็คือกระป๋องป๊อปคอร์นฟิเดเตอร์ครับผมหรือว่าเดอะฟิเดเตอร์ครับ อันนี้จะเป็นของครับผม ของที่ผมโชว์ไว้ครับผม อันนี้มันยังมีของอยู่ครับผม มีตัวอยู่ อันนี้ จะไม่มีแล้วครับผม อันนี้เป็นแอปปี้มิวครับผม ไม่มีอะไรเยอะครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นกดซับเมอร์ไม่มีอะไรครับ อีวานเกเลียนก็หายไปแล้วครับผม ใครพบก็ เอามาให้ด้วยครับ ไม่หายดีครับผม มันโดนดินน้ำมันครับผม เอาดินน้ำมันไปปะ นี่ครับผม การ์ดไฟอากาศที่ผมรีวิวไป นี่ครับผม อันนี้จะเป็น DVD กับ หนังสยองสยองวิทยาศาสตร์หน่อยครับผม ผมเอาไว้ตอนนี้เวลาผมนอนไม่หลับครับ ผมเอาไว้ที่นอนไม่หลับเลยครับผม อันนี้จะเป็น ใบคู่มือบัจจี้ครับผม นี่ครับผม เอาน้ำครับผม นี่จะเป็น ของที่ผมสะสมไว้ครับผม นี่เป็นบันจี้อันนี้ครูบวช4ตัวครับผม จากคลิปเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นน้องผมเพิ่งได้มาเมื่อวานครับผม ที่งานกระทงลอยกระทงครับ นี่จะเป็นกระด้างโมจีน359 บาทไม่มีแล้วครับผมประกอบแล้ว อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ครับผม นี่ครับผม ส่วนนี้ก็เป็น เสื้อวานตู้ป้า เสื้อวานผ้าครับผมผมไม่ได้เสื้อผ้ามาที ผมเลยเอาไปวันก่อนครับผมชั้นเพิ่นก็ จะเป็นถุงเท้าฟุตบอลครับผมถุงมือสำหรับยิงปืนแล้วก็ ชิ้นส่วนเหล็กครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นไอ้นู้นครับ ที่ใส่กระสุนปืนครับผม ส่วนชั้นที่สองจะเป็นกระปืนครับผม มีอยู่2อันครับผม ถ้าเป็นปืนลูกซองมีอยู่2อันครับผม อันนี้เป็นผมไม่ไปประกอบทีผมเพิ่งถอดไปครับผม นี่จะเป็นปืนลูกแก๊ปครับผม นี่ครับผม สองกระบอกครับผม นี่ครับผม อันนี้ ปืนลูกซองอันนี้ มีเลเซอร์มาให้ด้วยครับผม ราคา199 บาทครับผม โอเค มาดู ปืนลูกซองอันที่สองเลยครับผม นี่ครับผม คือปืนลูกซองราคา100 บาทครับผม อันเล็กมากครับผม เดทแล้วครับผม เดทก็คือพันแล้วครับผม <coughs> ผมเล่นสนุกเลยครับผม เมื่อวาน พอพัน ส่วนนี้จะเป็นชั้นที่ถือว่า เป็นชั้นที่ผมชอบมากที่สุดครับผม จะมีโปสเตอร์อยู่ครับผม ไปซื้อมา10 บาทที่ร้าน20ครับ ที่ร้านขายของญี่ปุ่น ไอ้นี่จะเป็นโปสเตอร์วันพีซไปซื้อมาครับผม50 บาทในงานครับ นี่ครับผมจะเป็นโมเดลครับ โมเดลเลยหมดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ รถทามิยาจีนครับผม มันมีโมเดลกันดั้มโมจีนด้วย แต่ว่าผมทำหายไปแล้วครับ นี่มีกรุ๊ปสำหรับติดภาพครับผม ยานเจได ผมทำไว้ในช่อง ที่เว็บเวิร์แล้วครับ อันนี้มันเป็นหัวของกันดั้มตัวนู้นครับผม ผม ทำหายครับผม ผมทำพันครับผม ผมเล่นอะไรพัน อันนี้จะเป็นรถครับผม รถออสวิล จะมีรถคันสีฟ้าเป็นรถของผม ไอ้นี่คันของปวดมัดแตงครับผม ไอ้นี่เป็นรถของพี่น้องผมครับ ไอ้นี่ของผมครับ นี่ครับผม และมีหลายอย่างครับผม นี่ครับผม ส่วนต่อไป เป็นที่ผมใช้เกรียนคอมพิวเตอร์ครับผม ถือว่าเป็นเน็ตเกรียนครับ ผมไม่ค่อยสบายครับผม จะเป็นกระดาษทิชชู่เอาไว้เช็ดน้ำมูกครับผม อันนี้ก็จะเป็นไอ้รู้ครับผมน้ำตะไคร้ผมเพิ่งต้มมาครับ ผมเอาขวดเหล้ามาใส่เฉยๆครับผมล้างแล้วครับ อันนี้จะเป็นแก้วใส่น้ำตะไคร้ครับอันนี้จะเป็นถังขยะครับนี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นหนังสือการ์ตูนเอาไว้อ่านครับผมนี่จะเป็นก้อนถ่ายรูปที่เดะพันแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเผื่อเอาไปซ่อมได้ครับ จะเป็นกบออมสินครับผมอันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วครับกบออมสินครับ อันนี้จะเป็นคอมหน้าจอไม่ซ่อมทีแต่ว่าเคสยังใช้ได้อยู่ครับผม อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดครับ มันจะใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าอันนี้มันใช้ไม่ได้ครับคอมเดี๋ยวเอาไปซ่อมก่อนครับ แล้วผมจะมาเอามาตัดต่อคลิปแต่ว่าต้องไปเรียนกับอาจารย์ไบก่อน เอาละครับ ซึ่งมันจะมีรถครับผมเป็นรถเหล็กครับผม และยังมีอุปกรณ์ของใช้ต่างๆอีกครับผม ใต้ก็เป็นเศษซากของเล่นครับผม นี่ครับผมเศษซากของเล่น อันนี้คือเก้าอี้ครับผม เก้าอี้ครับผม เก้าอี้สำหรับคิดคำนึงครับผม นี่ก็จะเป็นที่นอนประจำผม อันนี้ผมใช้ผ้าห่มมาปูครับผม เพราะว่าปูแม่ไม่ ได้ให้ทีครับผม ผมใช้ผ้าห่มมาปูก่อนครับ นี่จะเป็นพัดลมกับปลั๊กครับผม ปลั๊กนั่นครับเสียบปลั๊กอยู่กับปลั๊กโคมไฟครับผม นี่ครับผมนี่ก็คือรูปถ่ายผมครับผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ครับผมนี่ครับไม่มี นี่ครับผมโอเค คลิปนี้ผมต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิวปืนกันครับผม ก็คือปืนลูกซองครับผมโอเค และคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับโย่บ๊ายบาย